ได้เยอะได้ไง ไม่มีบล็อกพี่
บอกนะ
ไม่มีบล็อก อ่า
บอกเขาเองว่าแต่ตอนนี้ไม่มีค้าหรอวะ
โทษนะโทษนะ
แดนนี่แดนนี่
โอ้ย
ใส่ตัวนาเติมทำไมไม่พี่โล
เจ้าก็มั่นใจอยู่แล้วขนาดแรกไอ้กล้องยังได้ขนาดนี้เนาะ
เออ
ซ้อมมึงเราก็เมื่อกี้หลาแต่พี่ไปจ้วงเรียกไปงุยไม่บ่ได้กัน
ถ้ามีบล็อกปีกว่านี้อีก
เที่ยวนี่ระดับประเทศนะ
ถ้ามีบล็อกเราปีกว่านี้ ถ้าไม่มีบล็อกเราปีกว่านี้ถ้าไม่โอ้โห
ไป
สวยเฮ้ยมาดิ มาดิ โอ้ยชงพวกบล็อกว่ะ
บังนะบังนะ
บัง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 
ตีไปเลยเบิร์ดไม่มีติ๊กหรอก
เออ
สามสี่
แน่นะ โอเค บังนู่นทำแย่ก็พอโอ้มันจะขาใหม่มันเลย
เนี่ยมันบอกกันอยู่ ออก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 
โอ้ย ไม่มีบล็อกลูกพี่ บล็อกไม่มีบล็อกไม่มี นี่นะนี่
โอ้ย
โทษทีนะ
ตรงสูงยืนยางเขาไม่เก่านี่พอดีเลย
รับเอารับได้ก็สิ
สามสี่
สวย ปล่อยเลยจ้ะ
เต็มเต็ม
ไม่เกี่ยวเราพี่
เกี่ยวไหมล่ะ
ออกออก
ไปนาย
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว
บล็อกไม่มี
มีนะ
เออ
ยอด
เฮ้ย
เดี๋ยวว่าซาที่ปวดเว้ย
มา รู้จักไหม
ไปนาย ตา โอ้ยบอกเผื่อตาย
ออกออก
ใส่ไป ไม่มีปัญหา
มา เหลืออีกสิบแปดรอบนี้
นี่เราเว้ย ไหนพี่เนี่ย บอกบอก บอกมาทีนะบอกมาทีบอกมาทีเฮ้ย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  ขาหักด้วยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
สามห้า
ไปดิ สวยมาก ทำแล้วก็มืดทำแล้วก็มืด
มือเราข้าง
ทำแล้วก็มืด
บล็อกขวาบล็อกขวา
บล็อกเฮ้ย เฮ้ยมา
อันตรายใจนะอันตรายดึงรอด
โดนเนี่ย
เร็วเร็วจัดเลยมองไม่ทันเลย
เนี่ย ถ้าเคลียร์เคลียร์เนื้อไม่ที่หนึ่งเลย
โอ้ย
เอาเลยมึงรีบเสิร์ฟกินเลยกูจะ
ทำไรพี่ทำไร
ตัวไหนเนี่ย
ยี่สิบนาทีพี่ ห้าสาม
ไปนาย
รู้จักหรือยัง
อันไหนล่ะเว้ย
รู้จักหรือยังไป ปั๊บเฮ้ย เฮ้ยมาดิ
เดียวเดียวเดียว
ดูดิว่าตักจะเกิดมีบอกกับใครมาถ่วงไหม ใครมากล้ามาถ่วงอย่างเงี้ย
โอ้ลูกกับงานลูกเดียวนี่
สามห้า
รู้จักไหมเฮ้ยแย่แล้วพวกเรา
ไป
ไปมาไปมา
บอกบอก
เรียบร้อยดีครับ
มาไหน
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว
ไปได้ลูกพี่
โอ้ย
โอ้ย
งานอยู่
อยู่นี่เหมือนเดิม
มันเป็นไง
เนี่ย เราเตะคนทำไม เนี่ยมันอยู่นี่แล้วว่าเนี่ย
เปิดเปิดตำราไม่ทัน
มัวแต่แช่ โอ้ยอย่าไปแช่ไม่โดนเว้ย
โอ้ยลูกมาอย่างงามเลยเปิดตำราไม่ทันเด็ก
หายใจไม่ทันเลยบางสองเลยได้ไหมเว้ย
ลองเขียวสวนบอกดู
เฮ้ยมาได้มาได้
มา
ไหว เฮ้ย อะไรวะ
ตัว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 
โทษได้โทษ
ก่อนนาที
เฮ้ยใครเดี๋ยวไม่เกี่ยวเว้ย
นาทีเขามาเลย
เอาหลับเดี๋ยวกูดิแหละ
โอ้
จักสิว่าจะได้มันกระโดดหนีแล้ว
ไอ้นี่มันชุดไอ้นี่นี่ว่ะมันชุดนางรองนี่ว่ะ
เอาละพี่ ใส่ด้วยสิเอา เฮ้ยอะไรวะ
กูช่วยแล้ว กูช่วยแล้ว กูช่วยแล้ว
โอ้ช่างนั่นน่ะหมูรอเตี้ย
โอ้ยอะไรวะ
เริ่มละเริ่มละ
เฮ้ย
เฮ้ยมามามา
เร็ว
ไอ้นั่นทำท่าเหมือนจะเกี่ยวได้อย่างนั้นแหละแต่
ตัวนี้ตาไม่มีเกมเกี่ยวอ่ะ ตัวนี้มีเกมเกี่ยวอ่ะ
วันเกมมากตะขาผมมา
ฮะ
มามา มาดิ
ก็หยอดกันดีว่ะ
มาดิ
สามเจ็ด
เอา อีกนิดนึงพอ สาม สามเจ็ด
ตายตายแล้วตามมา
ออกเออ
ไล่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยข้ามตะกร้อเฮ้ยข้ามตะกร้อ
หัว
โอ้โดนนกกาตีใส่เร็วๆไหม
กว่าก็ตัว
ไปจ้ะ เปิดมากูจะจัดการเอง เปิดมา โอ้ย
เด็กง่ายสุดเตรียมวะ แปดสิ
สวยจังน่ะ
แบบนี้
ไปรับขาที่ดีกว่าไหนกัน
อ่า งั้นจะโดนใหม่ไม่ต้องบอก โอ้ยตายเอ้ย
ลูกพี่มาขาคนแรกเลย ลูกพี่มาขาคนแรก
ยังจะสนุกเว้ย
แบบนี้
ไอ้ตาเปิดมากูจะการเองช่องปล่อยกู เปิดมาเปิด
มาไหนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโดนแขนหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มี
ไอ้นนท์มึงถ่ายได้ไหมเมื่อกี้ โดนแขนหรือเปล่า
แม่ตอนแรกกูว่าว่าจะงี้เลยนะได้ได้เลยเนาะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้สวนได้
เออ
เอ้ยกูลืมเลยกูตกใจกูเลย ไม่กูเห็นไอ้อาร์มไปซ้อมเลยกูต้องการซ้อมเลย
อามเจอดีเลย
ไอ้ไงเว้ย
ไอ้อาแม่งพูดหรอก
ไอ้เหี้ย ยิ่งเลย แม่งยิงเสือกบอกเสือกอัดคลิปไปอีกไอ้บ้านเก่าไอ้บ้านเก่าเสียบอยน่ะว่ะ
ไอ้อะ บ้านเก่า แพ้แล้วแพ้แพ้แพ้อ่ะ
แก่ผมว่ะ
ก็แพ้แล้วเนาะ
โอ้ตาย
เอา เอาแปดตี
เอาแต่มวยตาเต้เว้ย
ที่เหลืออะไรเนาะ เฮ้ยสวยป่ะ
บังเนี่ยเราจะไปยืนเนี่ยบังใช่ไหมไปยืน
ไอ้บอล
นายนายตะกอ
เปิดได้ เออ เชียร์ใส่ไป เออมาเถอะนะ
เว้ยมีจังหวะเลยเว้ย
เออ
พลาด
มา
สี่แปด
เฮ้ยโอ้ยจับบังดีป่ะเดี๋ยวละเดี๋ยวละ เออมาเถอะนะ
นายนาย
ใส่ไป ปั๊บเออมาเถอะนะอย่าทำเป็นเหนียว
ถึงเนี่ยเต็มเปียเลย
อย่าทำเป็นเหนียว โย่มา
ไอ้เหี้ยกูดันไปเตะเสียเองแต่ก่อนเขาไม่มีอะไรเลยเนาะเขาไม่มีอะไรเลยเว้ย ตาตานายนายเดี๋ยวสวนพี่เอง
เฮ้ยอ๋อ ทำแล้วก็มืด ทำแล้วก็มืด
โอ้ยปวดไปดู
ทำแล้วก็มืด
เต้แต่ก่อนก็เล่นตลกไว้ทั้งคนเลย
ทำแล้วก็มืด ทำแล้วก็มืด
แต่ก่อนพี่เต้เสียเองโทษ ฝั่งนั้นไม่มีอะไรนะตอนแรกเนาะ
ไม่มีอะไร
แต่ก่อนเราเห็นออกทีวีเราแบบว่า
เราคิดว่าเก่งเหรอ
นกก่อนเนาะ
แต้มแต้มแต้ม
โอ้ยปวดปากไปเลยเพราะว่าอะไร
แต้มแต้ม
หกแปดหกแปด
มาทันแล้วนี่ทันแล้วนี่ โอ้โห
ตาตา
เฮ้ยเฮ้ย มามา
วิ่งชน
มา ก็ยังไม่ไกลเลย
วิ่งชนกัน วิ่งชนกันไงเว้ย ปล่อยเขาไปไงวิ่งชนกันเว้ย
โอ้ย
โอ้ตายเดี๋ยวก่อน
เขายกไก่ดอก
ยกไก่ก็ต้องไปเกี่ยวแล้ว
เอาดีๆให้เอาดีๆบอกยังไงลูกมันอยู่ไกลไม่ได้บอกไกล
ตอนแล้วมึงจะเขาบล็อกหรือไม่บล็อกเอา เออเอา
พี่ไปเกี่ยวนอกหลา
เกี่ยวตรงไหนดูวายเอาไหมไหมเตรียมอะไรนี่
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
อ่าลงไปลงไป
เจ็ดแปด
โอ้สวยงาม
ตาตา
อ่า สวย
บอกไปไปมาพี่นึง
กะดีพิษ นั่นต่อเจ๊งกับบวนเลยเนี่ยเท่า
ไอ้พวก ไอ้มีขาวตายแล้วตอนนี้
เก้าแปด
มีขาวตายครึ่งตัวแล้ว
แปดเท่า
แปดเท่านาย มีขาวตายครึ่งตัวแล้ว
เออสวย
ตะตะ
เฮ้ยใจเย็น
ตาเหลือตาเหลือ
ออกเว้ย
ตรงไหนตรงไหน มาแต่เท่าเราโล เว้ย
มีขาวตายครึ่งตัวแล้ว ออกตัวไม่ได้ด้วย
ครับไอ้ตาจ้องไปเอาละมาเถอะนะ
มานาย
สวยงามสวยงาม ใส่ไปลูกพี่
แน่
ปั๊บเลย
มาดิ
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
โอ้
กลางเลยพี่กลางเลย
บังสองตัวได้ไหมนี่
บางสองคนได้ไหมเว้ย แต้ม โอ้ยจะเอาเปรียบมาพูด
แต่เขาบ่เคยมีผู้นะบางสองคน
เอา
ไอ้งานประคำนี่ขอสามคนได้ไหม
สอบเลย
ได้อยู่นะ เขาอนุญาตให้อยู่เอาเถอะ
แปดเก้า
เฮ้ยมึงต้องอาศัยลูกเสียบเราเว้ย
แปดเท่า
อาศัยลูกเสียบพวกเราเว้ย
แล้วลูกเสือแล้ว
ฮู้ เฮ้ย
ตะตะ
ตาเหลือ
ตะ
โอ้ยไม่บอกกันเว้ย ไม่มีแรงบอกแล้ว ไม่มีแรงบอกแล้วไม่มีแรงบอกแล้วเดี๋ยวไปหาแล้วมาเฮ้ย
เฮ้ย อ่านยอดเกมเนี่ยยอดเนี่ยยอดยอดยอด
ทำแล้วก็เมื่อหมดแรงแล้วเนี่ย ไป
เราเห็นออกทีวีบ่อย
มา
แปดเท่า
ตาบอเปลือกเลยนะลูกนี้นะ
ได้
โชคดีป่ะลุง ไปไปไป
ตาตามา
ไปเข้าไปกลางขวาจ้าตายตายโอ้
โอ
เสียเอ้งแล้ว
ย
เสียเองแล้ว
ก็กูยึดมาลูกนี่วะ ไม่เบิร์ดมันยึดไง
ได้แล้วเอาอีก
เนี่ย เนี่ยดอดไปก็ขี่แตกเลย
ไม่ข้ามเลย
นกอยู่ไง
เนี่ย
อยู่ไง
ถ้าเรายืนเนี่ยตายฟรีหรอ
โอ้ย
ได้ไหมอ่ะ แปด โอ้ยเตะเสียลูกสำคัญเลยเว้ย ไอ้ตาม
มามา
ไอ้หน่อย สวย ไอ้ตักเปิดมาเอาละหวานจ้อยแล้วทีนี้
ปังปัง
หวานจ้อยแล้วทีนี้ไป
เฮ้ยล้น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 
มาเฮ้ย
เฮ้ยมันเต็มตัน
เฮ้ย เห็นมันไม่บอกเลย
มึงใช้ตัวกับพ่อลูก ลูกแปด
โอ้ยตัวดีตัวดี แต่ว่ามันจะไปทำอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยหัวเราะกันเลย
มานาย ปังปัง
ใส่ไป ปักเฮ้ยเฮ้ยฟาว
เฮ้ ยเฮ้ย
ฟาวฟาว
เปล่าอย่างกระบอกกูบักไก่
เห็นไหมนี่เห็นไหม มาจ้า ออกออก งามงาม ปั๊บเฮ้ยละฟาวฟาวฟาวนี่แหละเต้นขาบอกไปกับพ่อเขาไม่มีเกมเจ้า
กล่องฟาวอะไรลูกนะ
ไม่ฟาว
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้นี่เราเตะอันเลย
ไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว
จะว่าไงไงเอา
แปดหนึ่ง
เฮ้ยไม่เป็นไร
แปดศูนย์
สองแต้มแปด
แปดหนึ่งแปดหนึ่งฝั่งนู้นไม่นับแต้ม
สองแต้มเมื่อกี้แปดเท่าเอง
ได้สองแต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกแรกพี่บอยเตะไม่ข้าม
เดี๋ยวไม่ข้ามสามเมตรอ่ะ
ลูกสอง ลูกสองล้นมา
เหี้ยเต้นเจ้าบ้านเนี่ย
จะเสิร์ฟกันหน่อยไป
แปดหนึ่ง
แบบว่ะ
เฮ้ย
อ่า
มึงก็จะพลาดไปหัวล็อก
ไอ้ตามึง มึงต้องไปหาช่างกูเดี๋ยว
หนึ่งแปด
เฮ้ยอย่าหัวล็อกเลย
มานาย
เฮ้ย
พี่ว่าคือเกิดอยู่นี่ เนี่ยกูเปิดนี่ลูก
ถ้าลูกนี้แล้วขาดเม็ดขาดตรงไหน
แม่กูทำไงลูกนี่เอาลินเลียนี่
สองแปดแต้มเดียว เข้าไปมาฟัง ขอบคุณครับขอบคุณครับ